สวัสดีครับผมกำลังไปสดที่ แอล เอ นะครับที่เขากู้ศพนักศึกษาหลังจากสามสิบหกวันนะครับคุณเบนนพคุณ ผู้อำนวยการของ เน็ต ที วี ไปทำข่าวเองที่นั่นสวัสดีครับคุณเบนครับ คุณเบนครับ สวัสดีครับคุณเบนครับ เสียงมีปัญหาเรื่องของสัญญาณเล็กน้อยครับ แต่ว่ากำลังลองดูว่าใช้เสียงอย่างเดียวคุณเบนอยู่ในรถนะครับกลับจากจุดที่มีการกู้ศพ ของนักศึกษาไทยสองคนที่นั่นกู้ขึ้นมาแล้วครับสามสิบหกวันครับหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุที่ Kings River Kings Canyon บริเวณนั้นครับ คุณเบนเมื่อสักครู่ติดต่อพูดคุยกับผมได้แต่ว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนักเพราะว่าคุณเบนขณะนี้อยู่ในรถ ต้องการจะทราบถึงปฏิบัติการที่ข่าวล่าสุดออกมาบอกว่า สามารถที่จะ กู้ศพขึ้นมาได้แล้วครับ เป็นการใช้ หน่วยกู้ที่ว่ากันว่าเป็นร้อยทีเดียวครับ เป็นร้อยคนทีเดียวครับ ฉะนั้นติดตามก็ผมจะพยายามที่จะ ต่อสายกลับไปแต่ว่ามีภาพจาก นี่เป็นรายงานจากของนัททีวีที่ไปถ่ายทำ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ออร่า สินค้าคุณภาพ
I, I would like to introduce uh, Tommy,
นี่คือการ
Tawny Sangras, who has joined us as Thai counsel,
แถลงข่าวเริ่มปฏิบัติการกู้ศพครับ
uh, who has been in contact with us and a liaison with the family of the uh, victims that are in this car. So he, he is joining us today as part of this press conference.
นี่คือก่อนที่จะกู้ศพนะครับ
So to recap, uh, the Sheriff's Office Search and Rescue Team were able to successfully connect cables
บอกว่าได้ประสบความสำเร็จในการ
to the vehicle that was located in the middle of the river.
กู้ขึ้นมาแต่ว่าก็ ไม่ให้นักข่าวเข้าไปถ่ายรูป ไม่ให้
Uh, they did this using a piece of equipment
เข้าไป ใกล้จุดบริเวณนั้นครับมีการใช้เฮลิคอปเตอร์
that was called a grasp hoist.
และหน่วย กู้ภัย
This grasp hoist allowed somebody to manually,
เกือบร้อยคนนะครับพนักงานทุกทั้งหมด
through the cable and pulley system, to pull the car
ขณะเดียวกันก็ได้มี
across the river
การสัมภาษณ์
and up the cliff.
คอยการกู้ร่างของน้องมินและน้องกอล์ฟสองนักศึกษาไทยจาก
คุณ
University of Florida มากว่า สามสิบหก วัน หลังจากเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สภาพความแรงของกระแสน้ำนั้นจึงไม่สามารถนำร่างและรถขึ้นมาจากแม่น้ำ Kings River ได้ จากสถานการณ์น้ำที่ลดลงมาเหลือ สี่ร้อย cubic feet ต่อวินาที และมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วนั้น วันที่ หนึ่ง กันยายน หน่วยกู้ภัย Sheriff เอส เอ อาร์ นำทีมกว่า ห้าสิบ ชีวิต ดำเนินการกู้ร่างขึ้นมาเพื่อให้ญาติได้นำไปประกอบพิธี
ตอนนี้ก็อยู่กับคุณแม่
ทางศาสนาต่อไป
สุพินนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องกอล์ฟนะคะ และก็น้องน้องป้อมนะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวของน้องมิน วันนี้วันที่หนึ่งกันยายน ก็หลังจากที่เรารอมาเป็นเวลา สามสิบหก วันนะคะ ที่ร่างของน้องมินและน้องกอล์ฟอยู่ในแม่น้ำคิงส์ริเวอร์นะคะจากการเกิดอุบัติเหตุ วันนี้ก็เป็นวันที่ sheriff ได้นำเอาทีม Rescue Team มากู้ร่างของน้องทั้งสองขึ้นมานะคะ วันนี้เราก็มีโอกาสที่มาพบกับคุณแม่สุพินและน้องป้อมนะคะ เราก็อยากจะถามความรู้สึกของคุณแม่ว่า หลังจากที่เดินทางมาอเมริกานี่เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ รอวันนี้วันเดียวที่จะเห็นร่างของน้องนะคะ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ว่าความเป็นแม่คืออยากได้ร่างกลับไป คุณแม่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่รอคอยมา
ก็ ตลอดเวลา เกือบเดือนนะคะที่มาอยู่ที่นี่ เราก็คอยวันนี้มาตลอดนะคะคอยที่จะกู้ร่างให้ลูกของเราอะทั้งสองคนขึ้นมานะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าโล่งใจอะนะคะงั้นตลอดเวลามาเนี่ยบอกจริงว่าสภาพจิตเสียนะคะคิดแล้วมันก็จะเศร้าเพราะเราก็รู้อยู่เราเป็นชาวพุทธนะคะเพราะวันนี้ก็ดีใจที่ทางทางทางหน่วยกู้ภัยของทางด้านนี้นะคะของเฟสโนเนี่ย ที่ ก็ยกทีมมาจากจากการที่เรามาดูที่เกิดเหตุตรงเนี้ยก็เขาก็ ช่วยเหลืออย่างจริงจังน่ะทีมเข้ามาเยอะมากค่ะประมาณร่วมร้อยได้นะคะก็มี เฮลิคอปเตอร์ด้วยอะไรนะคะ ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะกู้สำเร็จในความความหวังของเรานะคะ เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เหตุการณ์ข้างล่างว่ากู้ไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็คิดว่าหวังว่าหวังอย่างมากเลยค่ะว่าวันนี้น่าจะกู้กู้ขึ้นมาให้เราได้แล้วเราจะได้ทำพิธีทางศาสนาพุทธของเรานะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็เราก็ต้องคือในฐานะคุณแม่เนี่ยก็รู้อยู่นะ ความเป็นลูกกับความเป็นแม่หัวอกของคนเป็นแม่เราก็เสียใจเป็นธรรมดา แต่บอกจริงว่าก็ทำใจไว้เยอะแล้วเพราะรู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วนะคะคิดว่าเขามีบุญมากับเราแค่นี้เองนะคะก็คิดว่าให้ลูกเนี่ย ไปสู่สุคติแล้วก็คิดในสิ่งที่ลูกปรารถนาที่จะทำและที่จะเป็นไปนะคะให้อยู่ด้วยด้วยความสงบนะคะ ก็สุดท้ายนี้เราบอกจริงนะว่าต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กับทุกๆท่านทั้งคนไทยที่ในประเทศไทยของเราและคนไทยที่อยู่ใน ในในอเมริกาเลยอย่าพูดว่าลอสแอนเจลิสนะคะที่คอยเป็นห่วง
แล้วก็ คนไทยทั่วโลกนะคะ
ทั่วทั่วที่คอยติดตามข่าวนะคะทั่วโลกเลยอะค่ะที่คอยติดตามข่าวเราแล้วก็คอยเป็นห่วงคอยให้กำลังใจตลอดเวลานะคะตั้งแต่อยู่ในไลน์ไลน์ในเฟซเนี่ยค่ะซึ่งเรามีเปิดดูนะคะ แล้วที่ ทุกๆในคนไทยทุกคนในหัวอกของคนไทยด้วยกันนะคะ ซึ่งเราอยู่ต่างถิ่นเราก็ต้องการกำลังใจจาก
ทุกท่านที่ แสดงความเป็นห่วงเป็นใยครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะคะ ทั้งของน้องมินแล้วก็น้องก๊อฟนะคะ ก็วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ทราบว่าจะสามารถกู้รถขึ้นมาได้สักทีนะคะ วันนี้อยู่ที่เนี่ย ป้อมอยู่ที่เนี่ยมาครบเดือนหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็คือจุดประสงค์ของเราตลอดในการอยู่ที่นี่ก็คือเพื่อที่จะนำน้องกลับบ้านอะนะคะอืมแล้ววันนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะมีการกู้น้องทั้งสองคนขึ้นมานะคะ ก็ ทางทางป้อมเองก็คือดีดีใจมากเลยค่ะ ที่จะได้ พาน้องกลับบ้านสักทีนะคะ เพื่อไปทำพิธีทางศาสนานะคะ แล้วก็ที่ผ่านมามี เออได้รับความช่วยเหลือกับความห่วงใยจากคนไทยทุกคนเลยค่ะ ทั้งที่ในประเทศไทยแล้วก็ในทั่วโลกนะคะ ก็ เออทราบนะคะ ป้อมป้อมทราบแล้วก็อยากจะเออขอบคุณทุกท่านที่ให้ให้ความช่วยเหลือต่างๆนะคะ นักข่าวเองก็เช่นกันนะคะ ทั้งนักข่าวที่ไทยแล้วก็ตรงที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ที่ คอยช่วยติดตามให้ป้อมตลอด แล้วก็จะคอยส่งข่าวป้อมตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำหรือว่าช่วยติดต่อกับเจ้าหน้าที่ยังไงก็ตามนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณท่านกงสุลใหญ่ที่ลอสแอนเจลิสด้วยนะคะ คุณท่านธานีแสงรัตน์นะคะ เออดูแลพวกเราดีมากเลยค่ะ ก็ ช่วยเหลือประสานงานให้ทุกเรื่องเหมือนกันนะคะเออบางที ครอบครัวต้องการอะไรอะค่ะ อย่างเช่นหมายถึงติดต่อเจ้าหน้าที่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะช่วยประสานให้ทุกเรื่องเลยค่ะ ขณะเดียวกันก็ เออท่านพยายามไม่ค่อยไม่อยากให้พวกเราเครียดกันด้วยอะค่ะ ก็ เอ่อพวกเราก็ไปวัดกันบ้างเป็นทำบุญกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อทำให้ จิตใจเราดีขึ้นนะคะค่ะต้องขอบคุณ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศ
นี่ครับเป็นรายงานของ เน็ต ที วี ที่ลอสแอนเจลิสนะครับเป็นทีวีคนไทยที่นั่นติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด พยายามที่จะติดต่อกลับไปนะครับที่คุณเบนนพคุณซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานีทีวีแห่งนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่กำลังขับรถกลับมาจากที่เกิดเหตุที่กำลังกู้อยู่ครับ อินเทอร์เน็ตก็อาจจะไม่ค่อยที่จะ ราบรื่นนักจะพยายามติดต่อกลับไปเพราะว่าคุณเบน บอกว่าได้กู้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็น่าที่จะสามารถนำศพของนักศึกษาทั้งสองคน กลับมาเมืองไทยได้ สามสิบหกวันครับ แน่นอนว่าก็เกิดความ หงุดหงิดกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายคนไทยด้วย ฝ่ายญาติพี่น้องด้วย ฝ่ายเจ้าหน้าที่ด้วย ซึ่งก็มองว่าเอ๊ะเขาตั้งใจที่จะช่วยจริงหรือเปล่า เขามองว่าเป็นคนไทยเป็นคนเอเชียอาจจะไม่กระตือรือร้นเท่ากับช่วยเหลือคนอเมริกาหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ เป็นสถานการณ์ที่เป็นข่าวมาตลอดหนึ่งเดือนเศษๆห้าสัปดาห์เต็มๆครับ ยังไงถ้าติดต่อคุณเบนได้มีรายงานสดได้จากนักข่าวของ เน็ต ที วี ได้จะนำกลับมาตัดให้ทุกท่านได้ติดตามอย่างรอบด้านทันการตลอดเวลานะครับ แต่ยังไงเมื่อสักครู่ได้เห็นญาติพี่น้องได้อธิบายถึงความรู้สึกให้ฟังแล้ว เกาะติดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้ทุกท่านได้รับทราบข่าวทุกขั้นทุกตอนครับ สวัสดีครับ